โอเคครับก็ขอสวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆชาวเชตะทุกๆคนครับโอเค วันนี้มาอีกแล้วครับมี เขาเรียกว่าเป็นสมาชิกแล้วกันนะครับสมาชิกในอ่า YouTube นะครับของพี่ต้องนะครับในช่องครับก็คือว่า พี่เขาขอเพลงมาครับพี่หมูแฮมนะครับเขาขอเพลงที่ชื่อว่า ก็เคยสัญญาครับของพี่ป้อมพี่โต๊ะอัศนีวสันต์ครับพี่ต้องก็เลยขออนุญาตจัดเพลงนี้ให้กับพี่หมูแฮมนะครับแล้วก็ ขออนุญาตเอาเพลงนี้ครับไปประกอบกับ เอ็ม วี ที่พี่ต้องครับได้ ขี่มอเตอร์ไซค์ครับไปสอนที่ราชภัฏนครปฐมนะครับซึ่งถามว่า มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อเพลงครับเพลงมันก็จะเศร้านิดนึงแต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรครับแต่เป็นเพลงที่แบบว่าเท่ๆดีครับของที่พี่หมูแฮมแนะนำมา โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขออนุญาตไป cover เพลงนี้แล้วกันนะครับ พี่ป้อมพี่โตครับก็เคยสัญญาโอเค
ก็เคยสัญญา เป็นมันเป็นไม้ ก็เคยสัญญา ฉันพูดง่ายได้ บอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้ไม่มีท่าทีอื่นใด ว่าจะรู้สิ่งเหล่านั้นถึงวันก็สายเกินไปก็เคยสัญญา ก็ว่ารักกัน ก็เคยสัมพันธ์ ก็มันก็ไม่ ก็เธอนั้นบอกกับฉันรักกันเป็นอันเข้าใจ ไม่เคยคิดไม่เคยทำเพราะความที่ฉันมันไม่ รักเธอ
ได้แต่ร้องเพลงปลอบใจ ตัวเรา เขา มาเปลี่ยนไป หัวใจ แม้ วันหนึ่งเคยรักใคร เขา มาเปลี่ยนไป
ก็บอกกันสักคำ จะได้ถามใจ ก็บอกกันสักคำ จะได้จำไว้ ว่าสิ่งนั้นสิ่งที่ฉันให้ความสำคัญกับใคร ต่อแต่นี้ไม่มีเหลือไม่มีแม้ความเข้าใจ ในสัญญา เวลาเปลี่ยน ใจคนเปลี่ยน ฉันก็ไร ใจน้อยใจคน เคยเคียงคู่ ลองคิดดูจะรู้บ้างไหม ก็บอกกันสักคำ จะได้ทำใจ ก็บอกกันสักคำ จะได้จำไว้ ว่าสิ่งนั้นสิ่งที่ฉันให้ความสำคัญกับใคร ต่อแต่นี้ไม่มีเหลือไม่มีแม้ความเข้าใจ ในสัญญา